สวัสดีครับผู้ชายคนนั้น
สวัสดีครับผู้ชายคนนั้น
จากหนังเรื่องนี้ เรื่องนี้คือไม่มีประสบการณ์ <laughs> คือเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกอยากจะทำอะไรก็ได้ สนุกมากๆค่ะ เข้ากันได้ดีมากทั้งสามคนเลย
So
ผมอยากบอกพี่ตุ๊กกี้ครับกุตตี้ครับ ผมดีใจมากที่สุดนะ ที่ได้ทำงานกับคุณครับ
<laughs> Like the, in the, inside the movie, sorry. And like this. She's shy.
ล่ะ เฮ้ยคนนั้นไง เฮ้ยทำอะไรปลิ้นนิ้วทำไมน่ะ
เขาเรียกสไตล์ปลิ้นโป้ง
เรื่องทีมได้ไหมครับ โอ้ยแล้วจะให้ผมบอกพวกเขาว่าคุณเป็นใครกันน่ะ
น้องสาวไง
ผมว่าเป็นเพื่อนที่มีผลประโยชน์ บอกแบบนั้นน่าจะเหมาะกับคุณที่สุดแล้วก็ดีกว่ามากด้วยหืม
My name is paingtakhon. My character name is Pai inside the movie of RentBoy. Yeah.
ជំរាបសួរสวัสดีค่ะ หนูชื่อពេជ្រវតីសារ៉ាវឌី Your fifth runner up Miss Grand International from Cambodia ในเรื่องหนูรับบทเป็นเจนนี่เป็นน้องสาวของพี่โบราค่ะ
สวัสดีสุบาชมัดชัวคาดไรฮังสวัสดีครับ ผมชื่อคาดไรฮัง ในหนังผมมีชื่อโบรานะครับ
We just met at, in this movie. They are like my really brother or sister, like my sibling. We have a lot of good memories.
สำหรับผมผมก็ได้เจอคุณไปแต่ก่อนดีใจมาก เพราะว่าผมก็ติดตามในผลงานของคุณไปอ่ะมันชอบคนนั้นผู้ชายคนนั้นแบบแมนแมนอะไรแบบนี้ก็เป็นโมเดลที่ทุกๆคนอยากได้ body แบบนั้นอะไรแบบนี้ แล้วก็คิดว่าจะทำงานกับคุณไปยังไงหรอพูดยังไง เพราะว่าคุณไปก็พูดภาษาเมียนมาวันที่หนึ่งมันยากนิดหน่อยก็มีการคุยกับคุณไปพูดภาษาอังกฤษก็ให้คิวกับคุณไป และคุณไปก็เก่งมากครับ ก็รับบทในภาษากัมพูชาได้ ผมก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับคุณไปกับพิชชี่ครับ
ไปเป็นคนที่แบบว่าสดใสน่ารักมาก เป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆค่ะ แล้วเราแบบว่ามีเวลาประมาณ สามสี่ วันถึงจะได้เล่นแล้วเข้ากันได้ง่าย เพราะว่าภาษาเลยค่ะ ภาษายากมาก ฟังภาษาเขาก็ไม่ออก เขาฟังภาษาหนูก็ไม่เอาแล้วเราไม่ได้รู้จักกันด้วย เป็นการส่วนตัวด้วย ก็อยากอยากนิดนึง แต่ตอนที่เราแบบถ่ายไปได้หลายวันก็สนุกมากๆค่ะ เข้ากันได้ดีมากทั้งสามคนเลย
ถ้าเราเอ่อมีทำงานด้วยกันก็เหมือนครอบครัวก็เหมือนเพื่อนสนิท
เหมือนครอบครัว
ก็เข้าใจง่ายมากครับ
คือสามคนคือรู้สึกว่ามันเหมือนในภาพจริงมากๆ ในหนังอะเราถ่ายก็จริง มีกองเยอะมากแต่รู้รู้สึกว่าเป็นกันเองมากๆค่ะ พี่เขาก็แบบเหมือนพี่ชายจริง ๆ เลยค่ะ เพราะว่าพี่ชายถ้านอกกล้องอะพี่ชายคือเล่นกับหนูแบบตีแรงๆเลยค่ะ แบบตีเหมือนน้องสาวพูดแรงๆแบบว่าชอบอำกันอะไรแบบนี้ค่ะ เรื่องนี้คือไม่มีประสบการณ์ <laughs> แต่คือหนูอะเคารพการตัดสินของของบุคคลค่ะ คือเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกอยากจะทำอะไรก็ได้ แล้วก็ถ้าเขาได้ไปต่อหนูก็ดีใจค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดี ความรักที่ดีค่ะ ที่ได้เจอกันแล้วมาพบกันรักกันนะคะ ขอแค่อย่างหนึ่งไม่อยากให้ผิดกฎหมายแล้วก็ทำร้ายกันค่ะ
Um, actually, everyone have their uh, special way, and also it's, it's also the professional. So I don't wanna judge them. Yeah, is it a professional? So so <laughs> why not? They can in the real world. This kind of this kind of story in the real world.
สำหรับผมผมคิดว่าความรักมันต่อไปยาวได้ไหมครับ อันนี้คิดว่าน่าจะได้ครับ ถ้าเราสองคนจริงจริงจังอ่ะแบบแบบชอบในคนละคนเนี่ยก็น่าจะไปได้ยาวครับ ความรักมันต่อไปยาวได้ไหมครับ อันนี้คิดว่าน่าจะได้ครับ
Ah, Pituki and Pikuti, they are so friendly, and also I'm a their fan, so I'm really happy to meet with them.
สำหรับสำหรับหนูคือหนูชอบพี่ตุ๊กกี้กับกติมากๆค่ะ เพราะว่าพี่เขาแสดงดีมากเป็นแบบว่านักแสดงมืออาชีพเลยค่ะ พี่เขาเป็นไอดอลของหนูเลยค่ะ ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน คือหนูไม่ได้เข้าซินด้วย แต่หนูไปได้ไปดูวันที่พี่เขามาที่แคมโบเดีย คือชอบมากๆค่ะ พี่เขาตัวจริงแบบน่ารัก แล้วก็ไม่ถือตัว แล้วก็เอ่อเป็นกันเองมากๆค่ะ
ช่วงเด็กๆอ่ะผมก็ดูหนังปุกกี้ครับ แล้วก็ที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆครับก็ professional มากครับ ก็เข้าใจง่ายๆครับ ผมได้ get experience มาจากเขามันเยอะมาก ผมอยากบอกพี่ตุ๊กกี้ครับกุตตี้ครับ ผมดีใจมากที่สุดนะ ที่ได้ทำงานกับคุณครับ
Like the, in the, inside the movie, sorry, and like this.
ใช่
แล้วพิชชี่อะแบบทำยังไงแบบว่าเล่นกับหนุ่มหล่อสองคนมีเขินอะไรอย่างงี้ไหม
ถ้าเล่นกับพี่ชายส่วนมากไม่มีอะไรที่
พิชชี่ไม่ไม่ไม่เขินผมครับ เขินคุณไปก่อน
เพราะว่าจะส่วนมากจะแบบว่าทะเลาะกันแบบว่าจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องกับพี่ชายแต่กับไปแต่ก่อนจะมี love scene เขินค่ะ <laughs> แต่มันเป็นการแสดงค่ะ ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ
You know, when I was young, I really wanna be a Spider-Man. <laughs> It's not really funny. <laughs> I met a lot of di- writer after that. They told me, what do you wanna do? So I always said, I really wanna be a hero character <laughs> because I, I love it. I, I like um, Spider-Man, Superman, something like that. And really, I already shoot drama, romance, comedy. That's all. <laughs>
พอดีเห็นชอบน้องไปชอบแม วแบบว่าถ้าเป็นฮีโร่เป็นเป็นซูเปอร์แมวอะไรเงี้ย
ซูเปอร์แมน
<laughs>
have have cat
I re-
animal
I really, I really wanna get a Tarzan co- character. Tarzan with a lot of animals. I really love it so much. Yeah.
คือหนูอยากแสดงละครกับหลาย ๆ ประเทศค่ะ คืออยากเล่นกับฮอลลีวูดคือหนังจีนกับไทยแลนด์ค่ะ หวังว่าจะมีคนสนใจให้หนูไปเล่นหนังด้วยนะคะ แล้ว character ที่หนูอยากเล่นคือหนูอยากเล่นหลายบทมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าหนูชอบแสดงหนังเล่นหนังอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่หนูชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว อยากจะเป็นดารา ถ้าอยากจะเล่นจริง ๆ เลยคืออยากจะเล่นเป็นหนังที่แบบว่าเรามีอะไรพิเศษที่เกิดมากับตัว ใช่หรือว่าเป็นผีก็ได้อะไรก็ได้ ที่แบบว่าอยากให้ทุกคนแล้วก็หนังหัวเราะหนูก็ชอบมากๆค่ะ อยากให้คนไปมาดูแล้วได้หัวเราะกัน
หนัง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ ครับ แล้วก็มี Funny Comedy ครับ เพราะว่าก็เหมือน RentBoy แต่ตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายหนังแบบนี้แล้วครับ ขอให้คุณผู้ชมตัดสินใจแต่ผมแสดงดีไหมครับ
อย่างแรกเลยนะคะ คืออยากขอบคุณก่อนนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดเวลา ขอบคุณแฟนคลับไทยทุกคนที่ support หนู ตั้งแต่หนูประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง มาถึงตอนนี้ก็ยัง support กันอยู่ อยากให้มาดูหนังของหนูด้วยนะคะ เพราะว่าหนังนี้หนังที่หนูตั้งใจมากๆ แล้วก็แล้วก็เป็นหนังแรกด้วยนะคะ เป็นฝีมือแรกที่หนูได้แสดง อยากให้ทุกคนมาช่วยกันหน่อยนะคะ ช่วยพิชชี่หน่อยให้พิชชี่มีพลังใจจะได้ไปทำงานอีกนะคะ รักทุกคนนะคะ
ขอให้คุณผู้ชมที่ไทยมาดูหนัง RentBoy เพราะว่าหนังนี้คือเป็นหนัง เอ ซี ก็มีการร่วมมือในหลายประเทศนักแสดงหลายประเทศประมาณสี่ประเทศไทยกัมพูชาเวียดนามกับเมียนมาด้วยครับ อยากมาหัวเราะด้วยกันนะครับ
มาดูครับ
มาดูครับ <laughs> Huh?
มา rent me you can say everyone come for rent me.
Oh. <laughs> uh, we try very hard for this movie. So if you watch this movie, you will get happy and then you will get relieved stress. So please uh, support our movie. Yeah, thank you.
Thank you.
เจอกันนะครับ
อากอนขอบคุณนะคะ
ကျေးဇူးများတင်ပါ တယ်
Thank you.
<laughs>